รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC70 Plus และ DC70G Plus เก็บเกี่ยวมั่นใจทำงานได้ต่อเนื่องขึ้น ทนทานขึ้นใช้งานได้นานลดค่าใช้จ่าย สะดวกสบายในการทำงานยิ่งขึ้น
เริ่มต้นเลยก็คือการ ทำงานที่ต่อเนื่อง ก็คือเราจะได้ งานที่มันเยอะขึ้น ถ้ารถที่มัน ทำงานไปแล้วหยุดมั่งทำงานมั่งเงี้ย มันก็จะไม่ได้งานอะไรเลย แล้วเราเป็นรถที่รับจ้างเนาะ มันก็ต้องการงานที่มันมากขึ้นอ่ะการเกี่ยวข้าวนะครับส่วนมากมันข้าวมันจะยาวเนาะทำให้ไปพันที่เกี่ยวลำเลียงครับต้องเสียเวลาครับหยุดรถแล้วก็เอาเคียวมาเกี่ยวออกมันทำให้เราขาดความต่อเนื่องครับ
คูโบต้าได้พัฒนาระบบลำเลียงข้าวในรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่น DC70 Plus และรุ่น DC70G Plus ให้มีประสิทธิภาพเพื่อการทำงานการเก็บเกี่ยวที่มั่นใจทำงานได้ต่อเนื่องขึ้น เพิ่มตัวส่งข้าวแผ่นฟันปลาบริเวณหัวเกี่ยว ช่วยให้การลำเลียงข้าวเข้าสู่คอลำเลียงได้ดีขึ้น พัฒนาเฟืองขับโซ่คอลำเลียงให้ห่างและหนาขึ้นป้องกันเฟืองรูดลดปัญหาโซ่ปีนข้ามฟันเฟืองยืดอายุการใช้งานของโซ่คอลำเลียง เพิ่มองศาชุดออเกอร์หัวเกี่ยวเป็น 123 องศา โอบข้าวได้มากขึ้น และบูทนิ้วออเกอร์ที่ดีไซน์ให้อยู่ด้านใน ป้องกันข้าวพันบริเวณออเกอร์ลดปัญหาข้าวติดบริเวณคอลำเลียง
ก็คือความทนทานครับที่ไหนบ้างก็มีใต้คอลำเลียงเพราะว่าการเสียดสีของมันจะทำให้เหล็กพวกนี้ไม่ถึงปี2ปีก็บางแล้วครับต้อง เพิ่ม ในตัวเหล็กตรงนี้ขึ้นซีลคันชักใบมีดนะครับตอนต้องการอยากให้มันแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้นะครับถ้ามันแข็งแรงขึ้นนะ มันก็จะทำให้การตัดข้าวของเรานะครับมันจะมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับไม่ติดใบมีดนะครับ
เหนือกว่าด้วยการเพิ่มความแข็งแรง ทนทาน ใช้งานได้นาน ลดค่าใช้จ่าย รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC70 Plus และ DC70G Plus เพิ่มความแข็งแกร่งบริเวณใต้ชุดหัวเกี่ยวด้วยวัสดุแบบใหม่ และออกแบบให้แยกส่วนได้ ง่ายต่อการบำรุงรักษาและลดค่าใช้จ่าย เพลทใต้คอลำเลียงทนทานขึ้นด้วยวัสดุแบบใหม่ ลดการสึกหรอใช้งานได้ยาวนานขึ้น เปลี่ยนซีลคันชักใบมีดให้ป้องกันฝุ่นและเศษดินได้ดีขึ้น ลดการสึกหรอของลูกปืน
ปัญหาที่พบก็คือมันการมองด้านข้าง ถ้ามีกระจกมันจะช่วยได้เยอะครับ เวลาเรามีตอนะครับ มีต้นไม้นะครับ มันจะช่วยให้เราได้มองเห็นได้มากขึ้นนะครับ ที่แรกมันก็มีอยู่ฝั่งนึง ถ้ามีอีกฝั่งนึงคงจะดีมากขึ้นนะฮะ คอลำเลียงนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือฟางมันชอบติดนะครับ ช่อง service นะครับ มันเป็นช่องที่เล็ก เราเอามือล้วงเข้าไปมันยาก อยากจะให้ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ
อีกขั้นของความสะดวกสบายในคูโบต้ารุ่น DC70 Plus และ DC70G Plus กับกระจกมองข้างด้านซ้ายของตัวรถ เพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยในการทำงานมากขึ้น ย้ายตำแหน่งชุดควบคุมเบรกเกอร์พัดลมให้อยู่ข้างคนขับเพื่อความสะดวกในการควบคุม เพิ่มจุดต่อพ่วงไฟฟ้าบริเวณด้านหลังคนขับ สามารถเชื่อมต่อพัดลมหรือหลอดไฟ เพิ่มความสะดวกและแสงสว่างขณะทำงาน เพิ่มขนาดช่องบำรุงรักษาบริเวณคอลำเลียง ช่วยให้การทำงานสะดวกยิ่งขึ้น
คืออะไรคูโบต้าตอนนี้ทนทานอ่ะ ประโยชน์ของมันก็คือมันจะยืดอายุรถเกี่ยวของเราอ่ะได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดเรื่องเงินค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง ก็ตัดปัญหาเรื่องนั้นไปเลย แน่นอนมันต้องคุ้มค่าแน่นอน อาจจะมีอีกคันหนึ่งนะฮะ
รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC70 Plus และ DC70G Plus ข้าวร่วงหล่นน้อยบริเวณหัวเกี่ยว คล่องตัว ทำงานไว ด้วยหัวเกี่ยวระบบไฮดรอลิก หน้ากว้างขนาด 2 เมตร ชุดล้อโน้มปรับขึ้นลงได้อย่างอิสระจากชุดหัวเกี่ยว พร้อมนิ้วเกี่ยวแบบคอยสปริง ออกแบบมาให้เกี่ยวข้าวตั้งและข้าวล้มได้ดี งาหัวเกี่ยวออกแบบให้เหมาะสมกับการเก็บงานบริเวณขอบคันนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตู้นวดขนาดใหญ่และยาว พร้อมชุดตะแกรงคัดแยก2ชั้น และมีลมเป่า3ทิศทาง ปรับตั้งตะแกรงได้ถึง4ระดับเพื่อให้เหมาะสมกับพันธุ์ข้าวแต่ละชนิด คงไว้ซึ่งคุณภาพการนวดที่สะอาด ลดปัญหาพื้นนาเสียหายหรือเป็นหล่มลึกและปัญหานาหล่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถังเก็บข้าวมีขนาด1ตันหรือ 1,700 ลิตร เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวที่มีถังบรรจุข้าวขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มแรงม้า 70-85 แรงม้า เหนือกว่าด้วยการบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วประเทศและอะไหล่ครบครันพร้อมดูแลอย่างต่อเนื่อง คูโบต้า DC 70 Plus และ DC 70G Plus อีกขั้นของความคุ้มค่าและสะดวกสบาย เกี่ยวดีชีวิตดี